กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวย2 เฟซบุ๊กอ้วนกลมอารมณ์ดีรหัส 290 ครั้งที่ 78 วันที่ 21 มีนาคม 2568 บัดนี้วันที่ 21 มีนาคม 2568 เป็นครั้งที่ 78 ที่ข้าพเจ้าชยาดาสมจิตวลี ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 2 บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 4 บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมน์ปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทา บทที่ 7 บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจะตุนนางสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยธาปินามะภลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตะละหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัฏฐังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมัคคตา อาคะตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตระภิกขโวสมา ทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสาราทีวะเนตานินะเขตวะเหตวาอินทริยานิรักขันติปฏิตาติ อัฏฐโขอปะราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปาลีคังอินทขีรังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมะลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโขอปะราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคะมิสันติอปายาภูมิงอหะปะหายะ มานุสสังเทหังเทวกายังปะริปูเรสันตีติ อัทโข ภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะ ภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคะตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะทาปิไมหังอะตะระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะทาปิไมหังเอตะระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกะโรธาภาสิสามีติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโรกะมนุสกัสสามิทัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาขิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุทโนโอทาตมะ นะสาพุทธาวิปัสสนมา นะมะนาวิลาภิญโญปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังตาเตสัมปาตุละหุงญาณังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสัตตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสัตตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสัพพาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาวะวะกิตวานะจักขุมาตะโตอามันตหิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตายิสามิขิลาหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวะยะขาภุมมากะปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังชะสหัสสาเหมะวตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางสาตาขิลาติสาหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางอิเจเตโสระสสหัสสายะขานานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนังเวสามิตาปัจจสัตตายขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิรูปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวะนางปุริมัจจทิสังราชาทาตารัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโหอิทานามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนางทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะพะหะโบอิทานามามหาภาลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังปัจจิมัจจทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธาปิตัสสะพะหะโหอิทานามามหาภาลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธาปิทัสสะพะหะโวอิทานามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนังปุริมัทิสังทัตตะรัตโถภักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานาอัตถังสุวเนกาปิระวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายากุเวนทุเวเวนทุมิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโนจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยะวัชสาเอเตจันเนจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัญชกากรัมภรัสสตราอาคู ปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตาลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขูเวหายสาเต วะนะมัชฌะปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญญามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมะโนนะมุจีสหสันตันสตัญจะปะพิภริปุตตานังสัพเพเวโรจะ นามกาสันในหิตวาพะลิงเสนังราหุพันธมุปาขมุงสัมโยธานิพัตตันเตภิกขูนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนคาเสเตทัสธากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางเวทูลจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุระขิตาสิริยสุนิสาเทวาสุริยมาคูปุระขิตานักขัตตานิปุระกิตวาอาคูมันทวลาหกาวสูนางวาสโวเสโถสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานางอาถาคูหะสหภูเทวาชลมัคขิสิขาริวะอาริทกาจาโรชาจาอุมมาปุพพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนางสัมมิติงวะนาง สามา นามหาสมนามนุสสามนุสุตตมาขิฏฐาปถูสิกาอาคูอาคูมโนปถูสิกาอาถาคูหะระโยทิสะเทวา เยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสัพมิติงวะนางสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตะไคหาปะโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารัคชามิสกาจะยสัสสิโนทานายังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิตติง วะนัง เขมิยา ทุสิตา ยามา กัตถกา จะ ยะสัสสิโน สัมพิตกา รามะเสฏฐา โชตินามา จะ อาสวา นิมมานรติโน อาคู อะถาคู ปะระนิมมิตา ทะเสเต ทัสทากายา สัพเพ นานันตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิตติง วะนัง สัตเถเต เทวานิกายา สัพเพ นานันตวันนิโน นามันวะเยนะ อาคันฉุง เยจันเน สะทิสาสหะ ปะวุฒชาติมะขีรัง โอฆะติณณมนาสวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะอะสิตาติตัง สุภัมมาปะริมัตโตจะปุตตาอิทธิมัตโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวะนังสหัสสะพัมมโรกานังมหาพัมมาทิติทัตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสสมหากายโยยสัสสิโส ทะเสทะอิสราอาคูปัญเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันทัตถะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปะริวาเรถะมาโวมุจจิถะโกจินางอิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสรังกัตตวาเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคทนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอะสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตะโตอามันตายิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอัตตะปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวีตะราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ